สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบสาม กันยายน ปี หกแปด นะครับ วันนี้ก็ สายๆนะครับเนาะของวันเสาร์ คลิปนี้จะเป็นแนวทางของ ฮานอยนะครับ เอฟ ซี ทางช่องที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะคอฮานอย ฮานอยมีทุกวันนะครับ ส่วนคอรัฐบาลไทยก็ช่วง สายๆก็ลงไปแล้วครับเนาะก่อนหน้านี้ลงไปแล้ว คอรัฐบาลไทยเป็นของเซียนทวีครับเนาะโค้งสุดท้ายเซียนทวี ถ้าเป็นของรัฐบาลไทยก็เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะ เม็ดเดียวโค้งสุดท้ายเซียนทวีนะครับเนาะ ลุ้นแสนแตกไปด้วยกันนะครับ สำหรับศึกใหญ่ศึกเงินแสนของรัฐบาลไทยนะครับ ส่วนคลิปนี้เป็นของฮานอยนะครับเนาะศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพัน ค่าเวลาครับเนาะ รอศึกใหญ่ศึกเงินแสน แต่บางคนเขาก็ไม่สนใจศึกใหญ่นะครับเนาะก็ซื้อยากบางคนบอกครับเนาะ ซื้อยากอุตส่าห์หาแทบเป็นแทบตายนะครับเนาะคัดแล้วคัดอีก พอมาถึงเวลาขึ้นเวทีก็เจอโครงการหารสองมั่งเจอโครงการคนละครึ่งมั่งก็ ถอดใจกันไปครับเนาะบางคนก็ไม่สนใจบางคนก็ลุยรัฐบาลไทยอย่างเดียวครับเนาะ จะหารสองจะคนละครึ่งก็ไม่สนก็ลุยอย่างเดียวก็เอาที่สะดวกครับเนาะเอาที่สะดวก เราสร้างแนวทางให้ทุกอย่างครับเนาะ เราสร้างให้แนวทางน้อยลาวไทยครับเนาะสามอย่างเลย ใครชอบอันไหนก็จัดอันนั้นครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นคอฮานอยครับเนาะคอฮานอยบอซ้ำได้หมดครับเนาะคนชอบลุ้นครับเนาะ คนชอบลุ้นคนชอบเสี่ยงโชคครับเนาะ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเนาะไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคย ก็คลิปพามาชมธรรมชาติสวยๆบ้านเราครับเนาะ พาน้องนนท์มาปั่นจักรยานออกกำลังกายครับที่ป้อมพระจุลนะครับ ปั่นจักรยานออกกำลังกายเสร็จก็ก่อนกลับบ้านก็แวะ นั่งริมเจ้าพระยานะครับเนาะ กินขนมนมเนยกินน้ำกินท่าพักผ่อน ก่อนกลับบ้านครับเนาะช่วงเย็นๆแดดร่มลมตกครับเนาะอากาศดีมากครับเนาะริมเจ้าพระยา ลมพัดเย็นๆครับเนาะ แต่อย่าอยู่มืดครับเนาะถ้ามืดก็ ยุงเยอะครับเนาะ ถ้าเปิดมายุงตัวใหญ่นะครับเนาะต้อง อย่าให้มืดมากครับเนาะก็ ประมาณนี้ ชมบรรยากาศ ทะเลไปด้วยกันครับเนาะ ถือว่ามาเที่ยวก็เดินทางไปด้วยตัวเหมือนเดิมครับเนาะทุกครั้งทุกคลิป เป็นไปที่แนวทางเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ แนวทางก็ย้ำนะเนาะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นอีกเหมือนเดิม ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันครับเนาะเป็นไปไม่ได้ครับเนาะถูกผิดค่าเข้ากันไป วันนี้ผิดวันหน้าแล้วก็ว่ากันใหม่ครับเนาะเป็นเพียงการคาดคะเนครับเนาะ ถ้ามีใครบอกว่าให้แนวทางถูกทุกวันจะไปเชื่อนะครับเนาะอย่าไปเชื่อ คาดคะเนล้วนๆครับเนาะไม่ว่าอาจารย์ไหนเซียนไหน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเนาะ ของสามให้แนวทางก็เป็นเพียง เพียงแค่แนวทางครับเนาะ การตัดสินใจลงทุนก็เป็นหน้าที่ของ เอฟ ซี ครับเนาะ ไม่มีใครบังคับได้นะครับเนาะ ประมาณนี้ ก็เดินดูผลเมื่อวานก่อนครับเนาะเมื่อวาน เมื่อวานรอบห้าโมงนะครับเนาะสองตัวล่างก็สองห้า สามตัวบนก็สองเจ็ด ฮานอยออกประมาณนี้เนาะ ใครจับหลักได้ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างครับเนาะใครจับหลักได้ สองห้ากับสองเจ็ด สองห้าครับเนาะ เราก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะจากสองห้าเป็นตัวกลับครับเนาะสองห้าเป็นตัวกลับ ส่วนสองเจ็ดไม่มีครับเนาะสองเจ็ด เราเป็นสามเจ็ดแทนนะครับเนาะเสียดายมาก น่าจะสามเจ็ดให้หน่อยนะครับเนาะ ก็มาที่รอบหกโมงนะครับเนาะสองตัวล่างก็สองหกสองอีกแล้วครับเนาะสองเดือนดีมากเลย รอบแรกมาทั้งบนทั้งล่างครับเนาะ รอบสองรอบหกโมงก็มาอีกแล้วสองหกสามตัวก็แปด หกแปดหกครับเนาะเลขหาม สองหกกับหกแปดหก รอบห้าโมงสองทั้งบนและล่างรอบหกโมง หกมาทั้งบนและล่างครับเนาะแน่นอนมากเลย ฮานอยออกประมาณนี้ครับเนาะแต่เสียดายเราจับหลักไม่ได้นะครับเนาะ แล้วก็ไม่มีครับเนาะสองหกแปดหก แปดไม่มีสักตัวเมื่อวานครับเนาะ สองหกแปดหกไม่มีนะครับเนาะแต่แต่เสียดายครับเนาะ มาที่รอบหนึ่งทุ่มนะครับรอบ วี ไอ พี เนาะรอบ วี ไอ พี ที่หลายคนเรียกกัน สองตัวล่างก็ศูนย์ห้า สามตัวบนก็ห้าเจ็ดห้าอันนี้ก็หามอีกนะครับเนาะ หกโมงหาม หกแปดหก ห้าโมงหามห้าเจ็ดห้าเนาะ เมื่อวานออกหวยแปลกมากครับเนาะ รอบแรกสองทั้งบนและล่างเดินดี รอบหกโมงหกทั้งบนและล่างครับเนาะ รอบทุ่มหนึ่งห้าเดินดีทั้งบนและล่างเลยครับเนาะสุดยอดมาก จับหลักได้สบายเนาะเสียดายครับเนาะศูนย์ห้าเราไม่มีครับเนาะ ศูนย์ห้าเราไม่มี แต่เจ็ดห้าเต็มเต็มครับเนาะเจ็ดห้า ไม่พลาดครับเที่ยวนี้เจ็ดห้าเต็มเต็มเป็นตัวเน้นเลยนะครับเนาะเป็นตัวเน้นเลยแต่เสียดายพี่เขาหามห้าเจ็ดห้านะครับเนาะ น่าจะเป็นสี่เจ็ดห้าให้หน่อยไม่งั้นแล้ว เต็มเต็มเลยครับเนาะ พี่เขาเป็นห้าเจ็ดห้าแล้วสี่เจ็ดห้าวันก็ได้ไปสองเด้งครับเนาะก็ใครตามก็ดีจะด้วยครับเนาะอาจจะได้ค่าน้ำพริกปลาทูค่ากะปิน้ำปลานะครับเนาะ ตัวเน้นเข้า ต่อเนื่องครับเนาะ ก็วันนี้ลุ้นกันต่อครับเนาะสำหรับคอฮานอยใครสะดวกจดจดไว้นะครับสะดวกจด สะดวกแคปกดเราแคปเหมือนเดิมนะครับ ลงไปแคปทุกคลิปนะครับเนาะพยายามฟังให้จบ วันนี้ก็ เด่นหนึ่งเด่นสี่นะครับ จะพูดก็หนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดสี่สอง สี่สามสี่เจ็ด เจ็ดสองเจ็ดสามทวนอีกครั้งนะครับ ฮานอยวันนี้เด่นหนึ่งเด่นสี่จับคู่ หนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดสี่สอง สี่สามสี่เจ็ด เจ็ดสองเจ็ดสาม แปดคู่นะครับเนาะก็ให้เน้นไว้ที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่แล้วก็สี่เจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่สี่เจ็ด เน้นให้สามคู่นะครับเนาะ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับเนาะมีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม เสียดายเมื่อวานนะครับเนาะเขาห้าเจ็ดห้าเขาหามไม่น่าหามนะครับเนาะเมื่อวาน วันนี้สามหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งสี่ สามสี่เจ็ดสามเจ็ดสองนะครับสี่ชุด สี่ชุดนี้ให้เน้นไปที่สามหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งสี่ สามสี่เจ็ดนะครับ เน้นให้สามชุด ก็ครบถ้วนนะสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ทั้งชุดสามตัวแล้วก็สองตัวนะครับเนาะ ใครชอบชุดไหนจัดชุดนั้นครับเนาะฮานอยบ่ทำให้แนวทางเป็นฮานอยรวมครับเนาะทั้ง รอบห้าโมงหกโมงทุ่มหนึ่งครับเนาะเป็นฮานอยรวมใครสะดวกรอบไหนจัดรอบนั้นเลยครับเนาะจัดไปเลย เพราะสามเป็นมัดรวมเป็นสามอรหันต์ที่หลายคนเรียกกันครับเนาะสามรอบนี้ ก็ประมาณนี้ครับเนาะสำหรับคน งบน้อยก็เหมือนเดิมเนาะสำหรับคนงบน้อยท้ายคลิปก็เหมือนเดิม คุณงบน้อยก็จัดไปเนาะวันนี้มีสามคู่เหมือนเดิมหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่สี่เจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่สี่เจ็ดสามคู่นี้ครับเนาะจัดไปชอบที่สุดในวันนี้ชอบหมดครับเนาะบ่าวซ้ำชอบหมดแต่ชอบที่สุดวันนี้คือสามคู่นี้เท่านั้น หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่สี่เจ็ดคือมันฟุกเข้าเหมือนเมื่อวานครับเนาะเมื่อวานเต็มๆเลยเจ็ดห้าไม่ต้องกลับเลย วันนี้จะเป็นยังไงจะเข้าตัวหนึ่งไหมลุ้นไปด้วยกันเนาะลุ้นไปด้วยกัน จะมาเป็นแนวทางครับเนาะเป็นแนวทางสามคู่นี้แต่ถ้าชอบเราทำเน้นคู่เน้นให้ก็เลือกคู่ได้เลยเนาะเลือกคู่ได้เลยนอกจากสามคู่นี้ ชอบสี่สามมากกว่าแอดสี่สองก็ดีฟ้าหนึ่งสี่ไม่ชอบชอบหนึ่งสามก็จัดไปครับเนาะไม่ว่ากัน คนเราชอบไม่เหมือนกันครับเนาะว่ากันไม่ได้ครับเนาะ แต่ถ้ามีตัวชอบข้ามไปนะครับเนาะชมความบันเทิงไปถ้ามีตัวชอบ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็ฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ